สร้างภาพด้วย AI ยังไม่จบ หลังกระแสใหม่มาแรง ที่เป็นการเปลี่ยนภาพตัวเองให้กลายเป็นอนุสาวรีย์ขนาดใหญ่ พร้อมแชร์วิธีทำและพร้อมคำสั่งแบบละเอียด พร้อมตอบคำถามและแก้ปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับการ generate รูปภาพและวิดีโอจากคลิปที่แล้ว ก็ถือว่าเทรนด์เก่านะครับที่เป็นการสร้างภาพ figure art toy ของตัวเอง ที่มีการ render บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ และมีกล่องของเล่นยังไม่ซาดีนะครับ ก็มีเทรนด์การสร้างภาพรูปแบบใหม่มาอีกแล้ว นั่นก็คือการสร้างภาพโมเดลอนุสาวรีย์ของตัวเองยืนอยู่บนวงเวียนใจกลางเมือง ซึ่งแอดลองเล่นดูแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ AI generate ออกมาได้ค่อนข้างจะสมจริงมากๆ โดยเฉพาะเรื่องของการจัดแสงที่เรากำหนดให้เป็นช่วงเวลายามเย็น หรือช่วงเวลา Golden Hour โดย AI จัดแสงตกกระทบได้ดีมากๆเลยนะครับ ส่วนวิธีทำจะเป็นยังไงนั้น เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องเลือกรูปภาพที่เราต้องการจะเอามาทำเป็นอนุสาวรีย์หรือ Gen AI เป็นภาพอนุสาวรีย์ก่อนนะครับ โดยส่วนนี้แอดมินจะเลือกภาพของตัวเอง หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมเลยนะครับ พิมพ์คำสั่งใน Gemini โดยป้อน prompt ว่าใช้ Nano Banana Model สร้างภาพโดยรายละเอียดของตัวละคร ในภาพมีความสมจริง ให้ภาพต้นแบบนี้เป็นรูปปั้นเหมือนอนุสาวรีย์ยักษ์สูงใหญ่ขนาดเท่าตึก ตั้งอยู่กลางวงเวียนในเมืองใหญ่ มีช่างก่อสร้างกำลังอยู่บนนั่งร้านล้อมรอบ เพื่อสร้างรูปปั้นอนุสาวรีย์นี้ และบนถนนในเมืองมีรถยนต์วิ่งผ่านมากมาย ท้องฟ้าสดใสในช่วงเวลา Golden Hour หรือช่วงเวลายามเย็นนะครับ เมื่อพิมพ์คำสั่งนี้เสร็จแล้ว เราก็กด Enter รอให้ AI จาก Gemini ใช้ Nano Banana Model generate ภาพออกมาได้เลย ซึ่งใครดูไม่ทันหรือว่าตามไม่ทันนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ทางเราจะแปะ prompt หรือว่าคำสั่งที่ใช้สั่ง AI ไว้ในคอมเมนต์ปักหมุดและ description สามารถ Copy ไปวางได้เลย ซึ่งภาพที่ได้นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ก็ต้องยอมรับว่าทาง AI จัดแสงค่อนข้างดีเลยทีเดียว ส่วนการ generate วิดีโอนะครับ คราวนี้ขอลองมาทำใน Vidu บ้างนะครับ ซึ่งด้วยความที่เป็นภาพเมือง บวกกับมีรถวิ่งผ่านมากมายนะครับ ก็เลยว่าจะลองทำเป็นวิดีโอ Time Lapse ให้รถเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็แสงตอนเย็นกลายเป็นแสงกลางคืน โดยใช้คำสั่งว่า video time lapse of the car moving and the sun goes down to the night ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็ออกมาประมาณนี้ ส่วนอีกสไตล์นะครับก็จะขอลองทำเป็นช่วงเวลากลางคืนบ้าง โดยจะมีการปรับรายละเอียดพร้อมคำสั่งเล็กน้อยนะครับ โดยใช้ Nano Banana Model สร้างภาพ โดยรายละเอียดของตัวละครในภาพมีความสมจริง ให้ภาพต้นแบบนี้เป็นรูปปั้นเหมือนอนุสาวรีย์สูงใหญ่ขนาดเท่าตึก ตั้งอยู่กลางวงเวียนเมืองใหญ่ มีช่างก่อสร้างกำลังอยู่บนนั่งร้านล้อมรอบ เพื่อสร้างรูปปั้นอนุสาวรีย์นี้ บนถนนในเมือง มีรถยนต์กำลังวิ่งผ่านมากมาย ซึ่งเราเพิ่ม รายละเอียดของลักษณะภาพรถที่วิ่งผ่านนะครับ มีลำแสงไฟวิ่งเป็นเส้นจากเทคนิค Long Exposure ท้องฟ้าสดใสในช่วงเวลากลางคืน โดยเป็นภาพขนาด 16:9 และภาพที่ได้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลย และด้วยความที่แอดมินกำกับว่าเป็นภาพท้องฟ้าสดใสนะครับ ทาง Gemini ก็กำหนดให้มีดวงดาวมากมาย เลยขอลองทำวิดีโอเป็นฝนดาวตก ซึ่งวิดีโอที่ได้นะครับ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ โดยแอดมินใช้คำสั่งว่า Video Time Lapse of the Meteor Shower ซึ่งเป็นคำสั่งง่ายๆเลยนะครับ แต่ดาวตกกลับตกขึ้นฟ้าไม่ตกลงดิน <laughs> ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกมากๆ และใครอยากลองนำไปประยุกต์ใช้ prompt ต่างๆนะครับ ก็สามารถเข้ามาแชร์ประสบการณ์ได้ หรือว่าแอดทำผิดยังไงนะครับ สามารถช่วยแอดมินแก้ไขวิดีโอเหล่านี้ได้นะครับ ส่วนปัญหาต่างๆสำหรับการ generate AI ในรูปแบบของ Art Toy จากคลิปที่แล้วนะครับ ทางเราก็จะทยอยตอบแล้วก็จะนำมาตอบในคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งหลักๆก็จะเป็นเรื่องของคนที่ติดปัญหาว่าก๊อปคอมเมนต์ไปไม่ได้ โดยแอดมินนะครับคลิกขวา Copy ก็ก๊อปได้ปกตินะครับ ซึ่งคนที่ก๊อปไม่ได้น่าจะทำในมือถือหรือสมาร์ทโฟน ก็สามารถพิมพ์ตามที่แอดมินปักหมุดไว้ได้นะครับ โดยมีทั้งคำสั่งภาษาไทยและคำสั่งภาษาอังกฤษ ซึ่งผลลัพธ์ของทั้งสองคำสั่งนี้นะครับ ก็มีลักษณะคล้ายกัน เนื่องจากแอดมินลองมาแล้ว ส่วนใครที่จะทำเป็นภาพหมู่หรือว่าภาพครอบครัวนะครับ ก็เพิ่มคำสั่งไปเล็กน้อยนะครับ โดยพิมพ์ว่าใช้ Nano Banana Model สร้างภาพ figure ขนาด 1:7 เฉพาะตัวละครหลักในภาพต้นฉบับทุกตัว ซึ่งก็ต้องเน้นย้ำคำว่าทุกตัวนะครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมเลยครับ ในสไตล์ที่สมจริงและสภาพแวดล้อมที่เหมือนจริง วาง figure บนโต๊ะคอมพิวเตอร์ โดยใช้ฐานอะคริลิกใสทรงกลม ที่ไม่มีข้อความใดๆ ประดับด้วยไฟ LED สีขาว ซึ่งในส่วนของไฟ LED สีขาวนะครับจะลบออกก็ได้ แต่ว่าแอดเสริมเพื่อความโดดเด่นของตัว figure บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ LED ของ iMac ซึ่ง iMac ก็จะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น หรือว่าไม่มีโลโก้ Apple ก็ได้นะครับ ถ้าไม่อยากให้มีโลโก้ Apple ก็เอา iMac ออก ให้แสดงกระบวนการสร้างโมเดลของ Blender ซึ่งในส่วนนี้นะครับ มีโปรแกรมเขียนแบบหลายโปรแกรมนะครับ แต่ว่าโปรแกรม Blender เป็นโปรแกรมฟรี และมีการใช้อย่างแพร่หลายสำหรับ figure ตัวละครหลักนี้ทุกตัว ถัดจากหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะเป็นการวางกล่องบรรจุภัณฑ์ของเล่นสไตล์บันได ที่มีภาพพิมพ์เป็นตัวละครหลักทุกตัวแบบเดียวกันในภาพ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องการสร้างวิดีโอแอดมินลองใช้คำสั่งธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ ตามที่บอกไว้ <laughs> ซึ่งไม่แน่ใจว่าคนอื่นทำไมมีผลลัพธ์แตกต่างกันนะครับ ก็ลองปรับดูว่าเอาเฉพาะ ตัว figure ด้านหน้าให้ทำการ rolling หรือว่าหมุนนะครับ ส่วนเป็นภาพรถยนต์นะครับแอดมินลองใช้ภาพรถยนต์ของ Xiaomi YU7 มาลอง generate ดูนะครับ พร้อมความย้อนแย้งระหว่าง Xiaomi และ Product จาก Apple โดยพิมพ์คำสั่งว่าใช้ Nano Banana Model สร้างภาพ figure ขนาด 1:7 เฉพาะรถในภาพต้นฉบับ ให้มีรายละเอียดและสไตล์ที่สมจริง และสภาพแวดล้อมที่เหมือนจริง วาง figure บนโต๊ะคอมพิวเตอร์ โดยใช้ฐานอะคริลิกทรงกลมที่ไม่มีข้อความใดๆ ประดับด้วยไฟ LED สีขาว บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ LED ของ iMac ให้แสดงกระบวนการสร้างโมเดลของ Blender ของ figure รถคันนี้ ถัดจากหน้าจอคอมพิวเตอร์วางกล่องบรรจุภัณฑ์ของเล่นสไตล์ Audi ที่มีภาพพิมพ์เป็นรถแบบเดียวกับในภาพ ซึ่งภาพที่ได้นะครับก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้เลย แต่ขัดใจแอดมินนิดนึงนะครับ เนื่องจากกล่องของเล่นไม่มีโลโก้ตราเพชรคู่หรือว่า Twin Diamond นะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่ากำหนดไม่ได้ชัดเจนนะครับว่าต้องเป็นเหมือนรถกระป๋องตราเพชรอะไรประมาณนี้ หรืออีกปัญหาหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเรื่องของทำแล้วภาพไม่ชัด ก็อาจจะต้องเขียนเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าพิมพ์คำสั่งเพิ่มเติม ว่าให้เป็นภาพที่มีความคมชัด ความละเอียดสูงขนาด 1920 คูณ 1080 พิกเซลขึ้นไปนะครับ หรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ต้องบอกว่า High Resolution Image 1920x 1080 พิกเซล คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ และถ้าใครมีลูกเล่นอะไรเด็ดๆอีก ก็สามารถคอมเมนต์แชร์กันได้ และช่วงนี้การ gen ภาพและวิดีโอจาก Google หรือว่า AI นะครับ ก็กำลังเป็นกระแสไวรัล ซึ่งถ้าหากจะไม่เล่นสักหน่อยเนี่ย เดี๋ยวคงจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH_THAILAND